จะเกิดความมั่นคงหรือได้นะที่อยู่นะหรือได้อาศัยอยู่ในถิ่นที่มีความมั่นคงนะคะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ยินดีต้อนรับทุกๆท่านเข้าสู่ช่องโหราวิวัฒน์อาจารย์จมื่นครับ
โหราวิวัฒน์ อาจารย์ศรีค่ะการทำนายนี้เป็นการทำนายแบบภาพรวมนะคะของชาวราศีพฤษภนะคะในเดือนกันยานะคะท่านสามารถดูคลิปนี้ได้ทั้งลัคนาและราศีพฤษภค่ะ
ชาวราศีพฤษภคือท่านที่เกิดในระหว่างวันที่ 14 พฤษภาคมถึงวันที่ 13 มิถุนายนนะครับหรือท่านที่ผูกดวงวางลัคนาแล้วลัคนาของท่านสถิตในราศีพฤษภท่านคือชาวลัคนาราศีพฤษภครับ แคปชั่นของชาวราศีพฤษภนะครับประจำเดือนกันยายนนี้นะครับเดือน 9
เดือน 9 เข้าบ้านใหม่เรามาดูเรื่องที่โดดเด่นนะคะของชาวลัคนาราศีพฤษภนะในเดือนกันยานะคะเรื่องแรกอย่างที่บอกเนาะนะคะเข้าบ้านใหม่นะคะความหมายคือชาวลัคนาราศีพฤษภในช่วงจังหวะนี้นะคะเรื่องเกี่ยวกับทรัพย์สินที่ดินนะคะบ้านช่องนะมีเกณฑ์นะโอกาสนะมีเกณฑ์ได้ของใหม่ๆนะคะของใหญ่ๆนะมีความมั่นคงในด้านทรัพย์สินนะคะซึ่งบางคนก็บอกโอ้โหจะซื้อบ้านทีมันไม่ใช่ง่ายเนาะอาจารย์จะเหมือนแต่ว่าอาจารย์ศรีจะบอกว่าในช่วงจังหวะนี้มันคือใช่หนึ่งถ้าท่านใดที่เกิดวางแผนไว้แล้วนะคะหรือตั้งใจไว้แล้วนะคะความหมายของบ้านใหม่จริงๆบางคนอาจจะเป็นแค่คอนโดนึกภาพไหมอาจารย์จะเหมือน
เข้าบ้านใหม่ ครับ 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 ครับ
หรือแค่ย้ายบ้านนะคะซึ่งโอเคก่อนหน้านี้อาจจะไม่ได้อยู่เป็นที่เป็นทางนะคะช่วงจังหวะนี้กลายเป็นว่าชาวราศีพฤษภอยากสร้างบ้านใหม่หรือเนี่ยอยู่ตรงนี้ประจำแล้วนะคะเรามั่นคงแล้วตรงเนี้ยคือความมั่นคงในเรื่องเกี่ยวกับที่อยู่อาศัยนั่นเองนะคะในช่วงเดือนนี้หมายถึงว่าความหมายก็คือประมาณนี้นะคะข้อแรกนะจะเกิดความมั่นคงหรือได้นะที่อยู่นะหรือได้อาศัยอยู่ในถิ่นที่มีความมั่นคงนะคะอาจจะเป็นทรัพย์สินของเราโดยตรงก็ได้หรือนะคะเช่าอยู่ที่แบบจังหวะนานๆหรือช่วงจังหวะนานๆอย่างเงี้ยก็ถือว่ามีความมั่นคงในช่วงระยะเวลาหนึ่งนะคะอันนี้ข้อแรกข้อ2นะคะด้วยดาวประจำตัวของชาวลัคนาราศีพฤษภช่วงจังหวะนี้นะคะได้ตำแหน่งที่ดีนะเพราะฉะนั้น1 จะสังเกตได้ว่าท่านนะคะมีเกณฑ์ติดต่อในเรื่องอะไรก็ว่ากันไปนะคะค้าขายไปติดต่อในเรื่องงานนะไปทำกิจธุระไม่ว่าในเรื่องอะไรจะทำให้ท่านเฮงมากเป็นพิเศษด้วยดาวประจำตัวของเราอยู่ในเรือนของเขาเรียกว่าคู่ที่แบบเอื้อกันเนาะนะไม่ว่าจะทำอะไรมันจะไหลลื่นนะมันจะราบรื่นเพราะฉะนั้นถ้าชาวลัคนาราศีพฤษภช่วงจังหวะนี้อยากทำอะไรอยากติดต่ออะไรนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องยากเย็นแค่ไหน
ครับ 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 ครับ
ขอให้ลุยในช่วงนี้นะคะจะประสบผลสำเร็จหรือสมหวังนะคะ เรื่องที่3นะคะอันนี้ดีมากนะก็คือเรื่องการเงินนะคะด้วยดาวการเงินนะคะเขาเรียกว่าดาวการเงินของท่านก็ได้ตำแหน่งเช่นเดียวกันแสดงว่าถ้าเกิดท่านเป็นคนที่มีรายได้หรือทำงานประเภทที่ยิ่ง งานที่เกี่ยวข้องเกี่ยวกับการพูด การเจรจานะคะการทำอะไรที่ข้องเกี่ยวกับการคิดการวางแผนหรืออสังหาริมทรัพย์นะคะ
ครับ ครับ
อาจารย์จมื่นจังหวะนี้ถือว่าดีมากเพราะว่าคุณจะได้เขาเรียกว่าลุยในเรื่องเงินเนี่ยถือว่าเงินเข้าบ้านนะคะอย่างเยอะอย่างมากนะแล้วก็ตลอดเวลานะก่อนหน้านี้ก็ดีแล้วช่วงจังหวะนี้ก็ยังดีอยู่นะคะแล้วก็นะคะดียาวจริงๆจะเกือบทั้งเดือนเลยเพราะฉะนั้นชาวราศี
ครับ ครับ ก็ ใช่
พฤษภทุกท่านนะคะหนึ่งนะลุยเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานเรื่องที่ทำให้เรามีลาภผลรายได้โดยเฉพาะอาจารย์ศรีแนะนำหรือเน้นนะคะเรื่องที่เกี่ยวข้องกับอสังหาริมทรัพย์นะคะแล้วเป็นตัวกลางติดต่อถ้าท่านใดมีอาชีพเหล่านี้
ครับ ครับ
จะเฮงมากเป็นพิเศษนะคะเพราะงั้นเดือนนี้ทั้งเดือนเงินเข้าบ้านทั้งเดือนแน่ๆนะคะ
อืมครับ
ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีมากๆชาวลัคนาราศีพฤษภนะคะอย่างที่บอกเรื่องหนึ่งของคุณก็คือนะช่วงนี้คุณมีเสน่ห์มากอย่างที่บอกนะด้วยความมีเสน่ห์ของเรานะคะก็เลยทำอะไรก็ได้ง่ายๆนะคะในช่วงจังหวะนี้ไม่ว่าจะเป็นการติดต่ออย่างที่อาจารย์ศรีบอกไปแล้วก่อนหน้านี้นะคะการดิวการพูดการทำอะไรในช่วงจังหวะนี้นะทำอะไรก็คือออร่าพุ่งนะคะสำหรับคนที่นะคะมีอาชีพที่เกี่ยวข้องกับชื่อเสียงหรืออะไรช่วงจังหวะนี้มีโอกาสโด่งดังนะคะเป็นพิเศษนะคะไม่ว่าจะเป็นงานที่ข้องเกี่ยวกับชื่อเสียงนะคะเพราะฉะนั้นจังหวะนี้ลุยได้เลยนะคะหรือได้รับการทาบทามนะคะให้ทำงานที่เกี่ยวข้องกับการแบบทำให้เรามีชื่อเสียงโด่งดังจังหวะนี้ก็ถือว่าโดดเด่นเช่นเดียวกันเพราะฉะนั้นชาวลัคนาราศีพฤษภช่วงนี้นะคะถือว่ามีออร่านะปังๆเลยนะคะ
ครับ อืมครับ อืม ครับ อืม อืมฮึ มีเสน่ห์ทั้งเพศเดียวกันและเพศตรงข้ามนะครับ
ใช่ใช่ค่ะตอนนี้อาจารย์ศรีก็คือบอกเรื่องที่ถือว่าดีละนะยังมีอะไรที่ต้องระมัดระวังหรือเรื่องอะไรที่เราจะต้องเตือน
ครับ อืม
กันบ้างอาจารย์เจมิน
ครับคราวนี้มาในเรื่องที่ต้องระมัดระวังกันบ้างนะครับเมื่อกี้อย่างที่อาจารย์ศรีบอกนะครับว่า
ค่ะ
คำว่าเข้าบ้านใหม่เนี่ย
อืม
มันไม่ได้หมายความว่าเราจะซื้อบ้านใหม่หรือมีบ้านใหม่อย่างเดียว แนวทางผลประโยชน์ช่องทางผลประโยชน์หรือแม้กระทั่งเงินก้อนใหม่ๆที่จะไหลเข้าบ้านมันก็อยู่ในความหมายนั้นเหมือนกัน
อืม ใช่ค่ะ
นะครับคราวนี้มาในเรื่องที่เตือนเรื่องแรกเลยนะครับผมจะแบ่งเป็น2 part ก็คือครึ่งเดือนแรกกับครึ่งเดือนหลัง
อืม
ครึ่งเดือนแรกชาวราศีพฤษภต้องระมัดระวังนะครับปัญหาที่เกิดจากบริวาร
อืม
นะครับบริวารที่มาแบบปุบปับฉับพลัน บริวารที่มาจากทางคู่ครองหรือคนรักหรือแม้กระทั่งตัวคู่ครองหรือคนรักเองนะครับ
อืม
มันไม่ได้ผิดพลาดจาก ความที่เขาแบบประมาทเลินเล่อหรือทำเสียหายนู่นนี่นั่น แต่มันผิดพลาดมาจากความขยันความทุ่มเทของบริวารนั้นๆมากจนเกินไป
อืม
ทำดีเกิน
อืมอืมอืม
ทำดีจนล้นอะไรอย่างเงี้
ขยันขันแข็งเกินไป
ยมันก็จะมีเกณฑ์พวกนั้นนะครับ
อืม
ส่วนในครึ่งเดือนหลังก็ต้องระมัดระวังอันนี้จะตีวงแคบลงมาบริวารที่มาจากครอบครัว
อืม
ญาติพี่น้องทำงานร่วมกับญาติพี่น้อง ญาติพี่น้องจะประมาทเลินเล่ออันนี้ประมาทจริงๆนะครับทำให้เกิดความเสียหายความขี้เกียจ
อือฮึ อืม
ความหย่อนยานเนี่ย
อืม
มันจะทำให้เกิดความเสียหายในโปรเจกต์ในโครงการในงานในความรับผิดชอบที่ชาวราศีพฤษภรับผิดชอบอยู่
อืม
นะครับเป็น2เรื่องหลักๆนะครับต่อมาก็คือเรื่องเงินเจรจาแล้วได้เงิน
อืม
นะครับ แต่ ช่วงครึ่งเดือนหลังเจรจาแล้วเสียเงินก็มีนะครับ <laughs> พูดแล้วไม่ระวังพูดอารมณ์แบบว่า คนนั้นดีอย่างนั้นนะคนนี้ดีอย่างนี้ไอ้ชมเนี่ยไม่ว่าแต่อย่าไปเผลอรับรองหรือการันตีใครเข้า
อืม
นะครับการไปรับรองหรือการันตีคนในครอบครัวญาติพี่น้องหรือคนที่เราสนิทสนมประดุจญาติพี่น้องขึ้นเดือนหลังมีเกณฑ์ทำให้ชาวราศีพฤษภเสียเงินนะครับเสียแบบไม่รู้ตัว
อืม
อะไรเนี่ยแค่คำเราพูดไม่กี่คำเราไปรับรองนิดเดียว
อืม อืม
ไม่ได้มีลายลักษณ์อักษรแต่ทำไมเราจะต้องมารับผิดชอบระวังเกณฑ์พวกนี้ให้ดีนะครับอีกเรื่องนึงนะครับก็คือเรื่องของชื่อเสียงนะครับชาวราศีพฤษภมีเกณฑ์การเสียชื่อเสียเสียงนะครับ
อืม
รวมถึงการถูกเอารัดเอาเปรียบจากคนที่มีพรรษาแก่กว่า
อืม
คนที่มีอายุมากกว่ารวมถึงคนที่เป็นผู้หลักผู้ใหญ่หรือเจ้านายนะครับ เน้น ครึ่งเดือนหลังครึ่งเดือนหลังชาวราศีพฤษภมีเกณฑ์ถูกเอาเปรียบจากคนที่มีอาวุโสกว่า หัวหน้างานเจ้านายมีเกณฑ์ที่จะทำอะไรบางอย่าง ที่จะทำให้คุณเสียประโยชน์แล้วเป็นการเสียประโยชน์แบบเสียไม่ได้นะครับแต่จริงๆแล้วถ้ามันจะเกิดเรื่องพวกนั้นในช่วงครึ่งเดือนแรกชาวราศีพฤษภสามารถรู้ตัวก่อน
อืม
มันมีเขาลางมีลมพัดมาหรือมีพลายกระซิบอะไรสักอย่างมาทำให้เรารู้ตัวก่อนแล้วมันอยู่ที่ว่าชาวราศีพฤษภในช่วงครึ่งเดือนแรกนั้นหลังจากฟังคลิปเราแล้วนะ จะตั้งรับไหมจะเตรียมตัวไหมไม่ใช่ว่าอ่ะโอเครู้แล้วมันคงไม่เป็นอะไรมากหรอกให้คุณรู้ไว้ว่ามันเป็นปัญหาใหญ่นะครับมันจะเป็นเรื่องใหญ่แน่นอนสุดท้ายก็คือสุขภาพนะครับ
อืม อืม
ชาวราศีพฤษภมีเกณฑ์มีปัญหาสุขภาพเกี่ยวกับเรื่องของโรคออฟฟิศซินโดรมต่างๆ
ค่ะ
คอบ่าไหล่แต่มันจะเป็นอาการลักษณะแบบเป็นหายหาย
อืม
เป็นมาครึ่งวันหรือวันหนึ่งหายไปเอ๊ะวันสองวันเอามาอีกแล้วอะไรเงี้ย
อืม
ถ้าเป็นนะครับรีบไปนวดรีบไปรักษามิฉะนั้นแล้วมันอาจจะลามไปถึงอะไรที่เกี่ยวกับระบบความดันระบบเลือดระบบความคิดเส้นเลือดในสมองเนี่ยมีโอกาสที่จะลามที่จะเลยไปตรงนั้นได้
อืม
นะครับกับอีกพื้นที่หนึ่งที่ค่อนข้างชัดเจนเลยก็คือหน้าอกระบบทางเดินหายใจนะครับ ใครที่มี พื้นฐานเกี่ยวกับโรคหัวใจโรคเลือดอยู่แล้วนะครับเดือนกันยายนนะครับชาวราศีพฤษภมีเกณฑ์โรคที่เกี่ยวกับหัวใจเกี่ยวกับระบบทางเดินหายใจโรคเลือดต่างๆกำเริบนะครับ
ขออวยพรให้ชาวลัคนาราศีพฤษภทุกท่านนะคะขอให้ช่วงจังหวะนี้นะคะหยิบอะไรนะคะก็เป็นเงินเป็นทองแล้วก็มีหลักฐานหลักทรัพย์มั่นคงค่ะ
ครับ ครับ เข้าบ้านใหม่นะครับชาวราศีพฤษภไม่ว่าจะเข้าสังคมใหม่เข้างานใหม่รับงานใหม่ๆโปรเจกต์ใหม่ๆหรือแม้กระทั่งบ้านหลังใหม่ก็ขอให้เข้าไปแล้วเจริญรุ่งเรืองประสบแต่ความมั่นคงครับขอบคุณสำหรับการรับชมนะครับสำหรับท่านใดที่สนใจตรวจดวงชะตานะครับแบบเจาะลึกแบบส่วนตัวกับทีมงานโหราวิวัฒน์เรานะครับท่านสามารถติดต่อเราได้ตามลิงก์ที่เราขึ้นให้ด้านล่างได้เลยครับ
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะแล้วก็กดติดตามเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆจากช่องของเรานะคะร่วมสนับสนุนนะคะช่องของเราด้วยการกดขอบคุณทางช่อง YouTube นะคะแล้วก็ส่ง ดาวทาง Facebook ให้เราด้วยนะคะ
แล้วพบกันใหม่เดือนหน้าครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ